จูบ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 ตึงตึงจูบตึง ถ่ายรูปไว้ ถ่ายวิดีโอไว้ พอละ
แต่ถ่ายตรงนู้นนะเอียน เขาก็ต้องจังอยู่ที่อย่างเดียว
ใช่ แต่มันต้องจ่ายก่อนเขาไง ยังยังอ๋อคือจ้างตอนแรกก็คิดเพิ่มไปเลยเนาะ เดี๋ยว
คนที่โลมใช่เหรอ
อืม ไหนไหน หมุนหมุน หมุนหมุนเลยค่ะ
เราตีเรียบกันกัน
แผนอย่า
เดี๋ยวเขาซับกูลวง
ฝนอยู่ไหน ฝน
ฝนเออ
เฮ้ยฝนหายไปแล้ว
ฝนอยู่ไหน
ตัวมันมีพ่อถ่ายรูปผู้ตัวแล้วแต่มันตกปืนเนี่ย
ถามนี่ก็ได้ ฝน
ทำเป็นไหม
โอ้ยชินี่ มีคนขโมยส้มหนึ่ง
ทำท่าเฉยๆ ดูดูดู
อ๋อ
โอ้โหดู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  ลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก นี่ดูดูสวยมาก โอ้แต่เราไม่เด็ดนะให้เขาเด็ดมันจะใช้กรรไกร
อืมเขาบอกอะ
ใช่บ้านมันจะบักขึ้น
อืม
นี่ ถ่ายรูป
ถ่ายสตอรี่ซะ
อืม
เนี่ยเนาะ
โหเอาวางไว้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวไปใช้ด้วย
ไม่ชอบอะ
เออถ่ายภาพด้วย
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ว้าว ว้าว ส้มของจริงนะครับผม ดู ของจริงนะครับผม
นี่เหรอเฮ้ย ได้เหรอ โอ้ยมันก็เนียนอยู่นะ ไม่ใช่อะไรหรอก
โอ้โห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  โอ้โหดู เยอะมาก